สวัสดีครับนะพอดีมีคนถามเข้ามาว่าจอดรถติดไฟแดงเนี่ย เข้าเกียร์อะไรดี ก็จะมีให้เลือกก็คือเกียร์ที่จอดได้ก็คือมี P มี N แล้วก็มี D นะ3เกียร์ เราจะเข้าเกียร์อะไรดีนะผมไล่ให้เลยนะ เกียร์ P นะเกียร์ P ต้องบอกเลยว่าไม่ควรเข้านะไม่ควรเข้าเกียร์ P เลยเพราะว่าถ้าเราจอดรถติดไฟแดงเนี่ย แล้วสมมุติว่ามี แบบเลวร้ายสุดเลยนะ มีคนมาชนท้ายรถเรานะชนอย่างแรงเลยนะตัวนี้อาจจะทำให้เกียร์รถพังได้ อาจจะทำให้เกียร์รถพังได้เลยนะถ้าจอดที่เกียร์ P แล้วก็ ขยับมาเป็นต่อมาเป็นเกียร์ N นะเกียร์ N ตัวนี้ก็ ใช้ได้นะจอดได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่า มันจอดติดไฟแดงนานๆสักประมาณสักนาทีครึ่ง2นาทีอะไรประมาณนี้ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ N ดีกว่า มันจะได้รักษาตัวเกียร์ไปด้วยนะยืดอายุการใช้งานเกียร์ ต่อมาเป็นเกียร์ D เกียร์ D ถ้าสมมติว่าเราจอดติดไฟแดงสักประมาณสัก1นาทีนาทีไม่เกินนาทีครึ่งอะไรประมาณนี้หรือว่าไม่เกิน2นาทีก็ใส่เกียร์ D ไว้ก็ได้แต่ว่าถ้าจอดติดไฟแดงนานๆนะให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ N เลยเพราะว่าถ้าสมมติเราใส่เกียร์ D อยู่เนี่ยคือรถมันอยากจะเดินหน้า รถมันอยากจะเดินหน้าแต่ว่าเราห้ามมันไว้ไม่ให้มันเดินถ้าเราทำแบบนี้นานๆเนี่ย เกียร์อาจจะสึกหรอเร็วนะอายุการใช้งานเกียร์จะสั้นขึ้น หรือว่าถ้าสมมติว่าเราขับรถในที่ที่รถติด รถติดนะ รถติดรถขยับได้เรื่อยๆไม่ใช่ว่ารถติดกึกจอดนานนะถ้า ติดกึกจอดนานถ้าเราคิดว่ามันจอดนานนะให้ใส่เกียร์ N แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันขยับเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ย ก็ต้องเล่นเป็นเกียร์ D ไว้เพราะว่าถ้าสมมติว่า เฮ้ยรถติดหน่อยนึงแล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์ N นะรถขยับเป็นเกียร์ D สลับสลับเงี้ยแบบนี้เกียร์ก็พังง่ายนะอายุการใช้งานเกียร์ก็สั้นลง ลองเอาไปใช้กันดูนะผมว่า สิ่งที่ผมบอกไปนะน่าจะยืดอายุการใช้งานเกียร์ได้มากขึ้น ลองทำกันดูครับ